เอาล่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไม้ครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนี่เลยนะครับ ขนมนะครับขนมญี่ปุ่น ขนมเป็นขนมเยลลี่ญี่ปุ่นนะครับ ลิขสิทธิ์ญี่ปุ่นแล้วก็ทำมานะครับนี่ มีสามแบบนะครับ อันนี้เป็นของ อังกฤษของฝรั่งอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้ของอังกฤษฝรั่ง เจลลี่อันนี้เจลลี่บีนธรรมดา อันนี้ผมว่าอันนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันหมดแล้วแหละ แต่มันไม่ใช่เยลลี่แบบสุ่ม ไอ้ที่มันแบบรสไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ มีแต่รสอร่อยอร่อยนะครับ เป็นของเด็กนะครับของของเด็กกิน หวานอร่อยนะหวานอร่อยทุกรส เอในกล้องอาจจะไม่เห็นมันมีรสอะไรบ้างวะ ไม่โฟกัสอีกแล้ว อาจจะไม่เห็นหรอกในกล้องนะครับ มีรส berry blue หรือรสเออ coconut มีรส green apple มีรสเอออะไรนะ จุดไซส์อะไรสักอย่างนี่แหละ มีรสเลมอน มีรส ผมรส pomegranate นี่ green green เนตอะไรสักอย่างนี่แหละสตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่ไดครีครี แล้วมี เกนเกรนี่ไม่รู้อะไรเกนเกรนี่คืออะไร แล้วก็ ทูตี้ทูตี้ ทูตี้ฟุตตี้นะครับ แล้วก็มี เวอรี่เอ เวอรี่เชอรี่นะครับอ่ามีเชอรี่ด้วย ก็จะมีพวกที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้เนี่ยฮะ อันนี้มันดูไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมากินทีหลังแล้วเนาะ อาจจะกินดูครับแต่ว่ายังไม่กินนะเรามาดูนี่ดีกว่า อันนี้จะเป็นอันที่ดีที่สุดก็จะเป็น นี่ขนมเยลลี่ญี่ปุ่นนะตัวสอนญี่ปุ่น ตัวสอนญี่ปุ่นนะจ๊ะ ขนมเยลลี่ญี่ปุ่นนะครับ ก็น่ากินอยู่นะครับ จากร้าน หกสิบบาทนะครับซื้อมาหกสิบบาท นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นราคาไหม เยลลี่ห่อหนึ่งหกสิบบาท ห่อเดียวหกสิบบาทนะครับ อันนี้ก็หกสิบบาทเหมือนกันนะครับห่อหนึ่งหกสิบบาท อันนี้ก็เยลลี่หกสิบบาทเหมือนกันนะครับหกสิบบาทว่าเลย นะครับผมนะหกสิบบาท แต่อันนี้มันไม่ใช่หกสิบบาท อันนี้มันน่าจะ สามสิบบาทมั้งหรือยี่สิบห้าบาทนี่แหละประมาณนี้แหละ อันนี้ถูกอยู่ นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามากิน อันนี้จะบอกนะครับ เรามากินอันไหนก่อนดี ผมอยากกินเนี่ยที่มันเป็นอันนั้นน่ะ อันนี้นี่นี่ อันนี้ก็คือเจลลี่บีนเหมือนกันนะอยากกินเจลลี่บีนมากกว่า เจลลี่บีนนะครับ เจลลี่บีนญี่ปุ่นนะครับ นี่ เขาเขียนเลยครับว่านี่ไงเขียนแล้วว่า นี่เขาเขียนแล้วว่าเจลลี่บีน นี่เขาเขียนเลย เจลลี่บีนนะครับ แบบญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นอันนี้นะครับกล้องมันอาจจะนิดนึงขอบคุณครับ งั้นเรามาลองกินกันเลยดีกว่า ขอฉีกก่อนนะครับ อยากกินเหมือนกันนะครับลองชิมดู มันจะอร่อยไหมเนี่ยแล้วว่ารสชาติมันจะคุ้มราคาไหมหกสิบบาทเลยนะ เออ กลิ่นดีอยู่นะครับเป็นกลิ่นผลไม้ครับ โอ้น่ากินมากครับ เป็นกลิ่นผลไม้หลากรสข้างในเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ข้างในมันจะเป็นแบบนี้นี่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 นะ ไม่ค่อยเห็นอะข้างในแบบนี้เป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้ นี่มันเหนียวเหนียวอย่างนี้นะครับ มันเคลือบน้ำตาลหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเคลือบนะครับ ตาล เคลือบน้ำเชื่อมอะไรนี่แหละครับ แต่มันเป็นเจลลี่บีนนะครับอร่อยมากน่าจะน่ากินอยู่ อันนี้น่าจะรส มะนาวปะมะนาวหรือมะพร้าวอะ เดี๋ยวเรากินสีนี้กันอย่างละสีกัน ผมให้ดู เออ น่าจะมะนาวน่าจะเป็นมะนาว นะครับ อาทีนี้เรากินสีเหลืองบ้าง มันคือเจลลี่บีน เลยนะเจลลี่บีนเลยเจลลี่บีนแบบยาวด้วย อ้าว ไอ้สี สีเหลืองอันเนี้ยมันเป็นเอนี่เนี่ยสีเหลืองนี่นี่ มันเป็นรสสับปะรดนะครับเมื่อกี้น่าจะเป็นมะนาว สีขาวมะนาวสีเหลืองสับปะรดอืม เดี๋ยวเรามากินเอสีอะไรดี สีส้มสีส้มอืมน่าจะเป็นรสส้ม อันนี้ชมพูชมพู สีชมพูนะครับ เออสีส้มเมื่อกี้คือรสส้มนะครับรสส้มจริงด้วย สีชมพูนี่น่าสตรอเบอรี่นะสตรอเบอรี่อ่อนๆนะครับเออมันคือสตรอเบอรี่ สีแดงสีแดงถ้าถ้าชมพูเป็นสตรอเบอรี่สีแดงไปแหละ เดี๋ยว ทำไมสีแดงมันเหมือนสตรอเบอรี่มากกว่าวะ งั้นสีชมพูเป็นรสอะไรอ่ะ ผมเดาจากการกินสีชมพูมันน่าจะเป็นลูกพีชหรือเปล่า อาจจะเป็นลูกพีชก็ได้นะครับ อ่ะคราวนี้เรามาลองกิน สีเขียวกันบ้างนะครับ สีเขียวนี่มีน้อยหน่อย สีเขียวนี่น่าจะเป็นรสที่อร่อยที่สุดหรือไงวะเนี่ย มีน้อยมาก อืม สีเขียวเป็นรส green apple สีเขียวเป็นรส green apple นะครับ แอปเปิลเขียวอะ สีอันนี้เป็นแอปเปิลเขียวนะครับ เขียวนะว่ามะนาวไม่ใช่ครับ สีเขียวเป็นแอปเปิลเขียว สีขาวน่าจะเป็นมะนาว อ่ะคราวนี้เรามาลองกินสีม่วงกันบ้าง น่าจะเป็นองุ่น อ่า เครื่ององุ่นครับ สีม่วงเป็นองุ่น โอเคนะ มันครบทุกสีแล้ว ผมก็ลองกินทุกสีแล้วนะครับ สีม่วง สีม่วงมีอยู่อันเดียว ไม่มีสีม่วงแล้ว ไม่มีสีม่วงแล้วจริงๆนะดูดิ นะ สีเขียวมีอยู่สองอัน สีม่วงมีอยู่อันเดียว สีม่วงอร่อยสุดครับ โอเคนะครับ ก็ ขอกินดูแค่นี้ละกันครับ แค่มารีวิวกินรสชาติดูเฉย กดติดตามมาเลยนะครับ โอเคนะคลิปหน้า คลิปหน้าๆเดี๋ยวผมจะรีวิวกินไอ้พวกนี้ให้ดูนะครับ แต่ว่าทีหลังนะครับ จะกลายเป็นกูจะกลายเป็นเบาหวานก่อนนะครับ โอเคนะครับก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามข้างล่างด้วยนะครับ ขอไปนะที่ต้องวางแบบนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ขึ้นประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ถือว่ารสชาติก็ใช้ได้นะครับ วางวางยากจัง เออวางนี่แหละ โอเคนะก็ ถ้าอยากให้มีคลิปอะไรอีกอยากทำคลิปอะไรอีกอยากให้รีวิวกินอะไรอีกหรือว่าอยากเกมอะไรอีกก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับถ้าคอมเมนต์คลิปนี้ไม่ได้ไปคอมเมนต์คลิปอื่นก็ได้นะครับคลิปไหนก็ได้ที่มาคอมเมนต์ได้แล้วคอมเมนต์เกี่ยวคลิปนี้ว่าเป็นยังไงที่ผมกินนี่เป็นยังไงอะไรอย่างงี้นะครับ บางอันมาปิดกั้นไปเองไม่รู้เหมือนกันนะครับ อะไรอย่างงี้มั้งเอ่อแล้วก็ อาจจะพิมพ์หาช่องผม พี่ไมเคิลเกมภาษาไทย YouTube ใน YouTube นะครับ พี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube แล้วก็จะหาช่องผมนะโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ bye bye ครับ อร่อยอยู่นะ